สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาสกรอำเภอจุนนะคะครูแต้วนะคะ วันนี้ก็จะมาติวเข้มในแบบทดสอบนะคะ วิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองดีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ รหัสวิชานี้นะคะก็คือสคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะคะ นักศึกษาสามารถ เรียนรู้หรือว่าไปเปิดเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือ วิชานี้ได้นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ในปีพศใดนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะคะ การเลือกตั้งนะคะของประเทศไทยนะคะ มีมาแล้วประมาณมีมาแล้วนะคะ หก ครั้งนะคะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบหก นะคะ การเลือกตั้งนะคะก็จะ เลือกตั้งเมื่อ นักเด็กคนไทยนะคะที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีนะคะ จะมีสิทธิ์ เลือกตั้งรับเลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะคะ ในข้อนี้นะคะเขาถามว่าครั้งแรกนะคะ ในปีพศใดนะคะที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่เป็นความรู้ความจำนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่นะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ มีการเปิดโอกาสนะคะให้ผู้ที่มีอายุครบ สิบแปด ปีเลือกตั้งเป็นครั้งแรกค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอง กฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศคืออะไรนะคะ กอไก่รัฐธรรมนูญ ขอไข่กฎหมายแพ่งนะคะ คอควายกฎหมายอาญา งองูพระราชบัญญัติต่างๆนะคะ ข้อนี้เราต้องรู้ก่อนนะคะว่า ศักดิ์ของกฎหมายลำดับศักดิ์ของกฎหมายไทยนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ กฎหมายที่สูงสุดหรือว่าสำคัญที่สุดของกฎของประเทศไทยก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็รองลงมารองลงมานะคะ ก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ แล้วก็พระราชบัญญัติพระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา และกฎกระทรวงนะคะ ซึ่งกฎหมาย ลูกหรือเราจะเรียกว่ากฎหมายลูกนะคะ ต้องไม่ ขัดแย้งหรือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดเนาะ ข้อนี้เขาถามว่ากฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศนะคะ ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ ข้อนี้ตอบกอไก่ ส่วนกฎหมายแพ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของสิทธิบุคคลนะคะ ทรัพย์ทรัพย์สิน ทรัพยากร หรือว่านิติบุคคลนะคะ คือหรือการดำเนินการของดำเนินงานชีวิต หรือการดำเนินชีวิตของผู้คนตั้งแต่เกิดจนถึงตายนะคะกฎหมายแพ่งเนาะส่วนกฎหมายอาญาก็จะเป็นเกี่ยวกับความผิดหรือว่าโทษที่กำหนดขึ้นมานะคะ ค่ะข้อต่อไปนะคะข้อสาม ชายไทยมีหน้าที่ใดต้องปฏิบัติเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ข้อนี้เขาถามว่าชายไทยนะคะกอไก่ป้องกันประเทศนะคะขอไข่เข้ารับการศึกษาภาคบังคับคอควาย รับผิดชอบ ครอบครัวนะคะงองูนะคะเป็นทหารกองเกินนะคะข้อนี้มาดูกอไก่นะคะ ป้องกันประเทศนะคะ ป้องกันประเทศ มัน ถามว่าถูกไหมก็อาจจะถูกนะคะแต่ว่า ข้อคำตอบกว้างเกินไปนะคะผู้หญิงอาจจะป้องกันประเทศก็ได้นะคะขอไข่นะคะการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับนะคะ การเข้ารับการศึกษาภาคบังคับเป็นกฎหมายนะคะกฎหมายในพระราชบัญญัติพรบการศึกษาภาคบังคับนะคะก็จะเป็นสิทธิของ ของปวงชนชาวไทยอยู่แล้วนะคะที่เราต้องได้รับการศึกษาภาคภาคบังคับก็คือต้องเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ อันนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงหรือว่าไม่ต้องจำกัดอายุก็ได้นะคะสามารถเข้ารับการศึกษาภาคบังคับได้นะคะข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่นะคะต่อไปคอควายนะคะรับผิดชอบครอบครัวนะคะ รับผิดชอบครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็น ชายก็ได้นะคะผู้หญิงก็รับผิดชอบครอบครัวได้เนาะข้อนี้ยังข้อนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่เนาะส่วนข้ององูนะคะ เป็นทหารกองเกินนะคะ เป็นทหารกองเกินหรือว่าการจับใบดำใบแดงการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารของ ชายไทยเนาะอันนี้ ตรงตามข้อคำถามที่สุดนะคะเป็นชายไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีนะคะอันนี้จึงตอบข้ององูนะคะเป็นทหารกองเกินนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อใดนะคะคือสิ่งที่ควรปฏิบัติของพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะคะ พลเมืองดีของในวิถีประชาธิปไตยนะคะกอไก่นะคะ ทำในสิ่งที่สบายใจขอไข่เคารพ ระเบียบสังคมคอควายรับฟังความคิดเห็นแต่ตัดสินใจงองูเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกนะคะกอไก่ทำในสิ่งที่สบายใจนะคะทำในสิ่งที่สบายใจอันนี้เป็น เขาเรียกว่ายังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ สิทธิหน้าที่ของพลเมืองที่ดีเนาะ ขอไข่นะคะเคารพ ระเบียบสังคมนะคะ ขอ อ๋อ อันนี้ตัดความก่อนนะ
มีปัญหามีปัญหา
เอาเรื่องข้อสี่ไหม
ได้ได้
อ่ะค่ะข้อต่อไปนะคะข้อสี่ข้อใดคือสิ่งที่ควรปฏิบัติของพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะคะ กอไก่ทำในสิ่งที่สบายใจ ขอไข่เคารพ ระเบียบสังคมนะคะคอควายรับฟังความคิดเห็นแต่ตัดสินใจเองนะคะงองูรับเห็นประโยชน์ส่วนตนนะคะมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะข้อนี้ข้อสี่นะคะ เห็นประโยชน์ส่วนตนถูกต้องไหมคะข้อ อันนี้ต้องบอกว่าเห็นประโยชน์ส่วนรวมนะคะมาก่อนประโยชน์ส่วนตนนะคะอันนี้คือ วิถีของประชาธิปไตยเนาะการรับฟัง การรับฟังความคิดเห็น และการรับฟังความคิดเห็นแต่ตัดสินใจเองอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะก็คือรับฟังความคิดเห็นของอื่นถูกต้องแต่ว่าถ้า แต่ไม่ได้นำมาเป็นข้อตัดสินใจอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะข้อนี้ จึง ข้อนี้จึง
เขียนได้ไหมน้อง พอพอละ
ไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ
เป็นไง
ได้ละได้ละ
ได้ก่อน
ได้แล้วเจ้า
ไม่เขียน เออโอเคคือหมอ
เออ ได้ละได้ละ
ลองไป
ขอข้อสี่ไหม
ได้ได้เราไปยังไม่ต้องกังวล
ข้อสี่นะคะข้อใดคือสิ่งที่ควรปฏิบัติของพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยค่ะ กอไก่ ทำในสิ่งที่สบายใจขอไข่เคารพระเบียบสังคมนะคะคอควายรับฟังความคิดเห็นแต่ตัดสินใจเองงองูเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะอันนี้เราพิจารณาเป็นข้อนะคะเขาถามว่า พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะคะ คือข้อใดเนาะ ทำในสิ่งที่สบายใจอันนี้ยังไม่ถูกต้องนะคะ ขอไข่เคารพระเบียบสังคมอันนี้ อาจจะถูกต้องนะคะ เก็บไว้ก่อนคอควายรับฟังความคิดเห็น แต่ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่ารับฟังแต่ว่าไม่ได้นำมาตัดสินใจหรือว่าไม่ได้นำมาพิจารณานะคะอันนี้ยังยังไม่ถือว่าถูกต้องเนาะอ่ะงองูเห็นประโยชน์ส่วนตนนะคะมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง หลักของอ่าการเป็นพลเมืองวิถีประชาธิปไตยคือเราต้องเห็นประโยชน์ส่วนตนนะคะเอ้ยเราต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมนะคะ มากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะอ่า ข้อนี้ข้อไหนที่ถูกต้องที่สุดก็คือกกะข้อขอไข่นะคะเคารพระเบียบสังคมนะคะถือเป็นวิถีพลเมืองประชาธิปไตยที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อข้อต่อไปนะคะ ข้อใดแสดงถึงความมีเสรีภาพของคนไทยนะคะ กอไก่นะคะ ต้องการเกณฑ์ต้องการเอ่อการต้องเกณฑ์ทหารนะคะขอไข่นะคะ การนับถือศาสนาคอควายการทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์งองูการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ข้อกอไก่อันนี้ถือเป็นกฎหมายเนาะที่เราต้องต้องต้องทำต้องต้องไปทำนะคะชายไทยต้องทำเป็นข้อบังคับนะคะไม่ใช่เสรีภาพเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถเลือกได้นะคะว่าจะไม่ไม่ไปเกณฑ์ทหารนะคะอันนี้ ยังไม่ใช่นะคะ ขอไข่การนับถือศาสนา ข้อนี้ การนับถือศาสนาอย่างอย่างตัวครูเองนะคะตัวครูนับถือศาสนาพุทธนะคะก็คือ มีอิสระในการนับถือศาสนาเนาะ นักนักศึกษาเองอาจจะนับถือศาสนา คริสต์ก็ได้นะคะอันนี้คือความเสรีภาพความมีเสรีภาพของเรานะคะ ข้อนี้ข้อนี้ถูกต้องนะคะส่วนการทำใบขับขี่แล้วก็การไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนาะอันนี้เป็น เป็นเป็นข้อกฎหมายเหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปข้อหกนะคะ ข้อใดคือสิ่งที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกันนะคะสิ่งที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกันของประชาชนเนาะกอไก่การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ขอไข่การคำนึงถึงความเท่าเทียมคอควายการเป็นผู้นำ และงองูการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสามข้อหลักนะคะจะเป็นการตัดสินใจแบบฉันเธอฉันคิดแบบนี้ฉันตัดสินใจแบบนี้นะคะแล้วก็ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ ส่วนข้ององูนะคะเป็นการ ปฏิบัติตามกฎระเบียบมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุขนะคะข้อนี้จึงตอบข้ององูนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ สิ่งสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือข้อใดนะคะ กอไก่ การยอมรับฟังเสียงข้างมาก ขอไข่การได้แสดงความคิดเห็น คอควายการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำ งองูการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เขาถามถึงว่าสิ่งสำคัญนะคะในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนักเรียน ตอบข้อไหนกันบ้างคะ ข้อนี้นะคะ ตอบกอไก่นะคะการยอมรับฟังเสียงข้างมากนะคะถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนาะ ข้อต่อไปข้อแปดนะคะ การแจ้งเกิดต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วันนะ การแจ้งเกิดนะคะ กอไก่เจ็ดวันขอไข่สิบวันคอควายสิบห้าวันงองูสามสิบวันนะคะ ข้อนี้ตอบ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะสิบห้าวันนะคะการแจ้งเกิดต้องให้บิดามารดานะคะแจ้งต่อนายทะเบียนหรือว่าผู้รับแจ้ง แห่งท้องถิ่นที่มีคนเกิดนะคะภายในสิบห้าวันนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อเก้านะคะผู้นำที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างใดนะคะกอไก่ มีความอดทนขอไข่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คอควายเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีงองูฉลาดนะคะ อ่ะนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะผู้นำที่ดี คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะคะข้อนี้ตอบว่า ขอไข่นะคะผู้นำที่ดี ควรมีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะเพราะว่าการทำงานนะคะเราไม่ได้เดินทางไปคนเดียวเนาะไม่ได้ทำทำคนเดียวนะคะ กว่าจะประสบผลสำเร็จเราต้อง เข้าใจแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของลูกน้องของเราด้วยนะคะ ข้อสิบนะคะ มีทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ ตอนนี้ได้มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะข้อสิบเนาะข้อใดนะคะคือพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาทางการเมืองการปกครองในชุมชน นะคะกอไก่การเจรการเจรจากันเพื่อหาข้อยุติในที่ประชุมนะคะขอไข่แสดงความคิดเห็น ผ่านผู้ที่ผ่านผู้รับเลือกตั้งคอควายชุมนุมประท้วงตะโกนด่าทอฝ่ายตรงข้ามงองูเข้าร่วมการชี้แจงนโยบายของผู้สมัครด้วยความสงบนะคะ พฤติกรรมที่ ก่อให้เกิดปัญหาทางการเมืองนะคะก็อย่างเช่นก็จะเป็นแบบ ความเห็นต่างนะคะความคิดต่างหรือการมองปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะคะหรือค่านิยมที่แตกต่างการมีอคติที่อคติต่อกันหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะความไม่เข้าใจกันอ่ะพวกนี้คือ พฤติกรรมพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะข้อนี้เขาถามว่าข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาข้อนี้จึงตอบว่า คอควายนะคะ ชุมนุมประท้วงหรือว่าตะโกนด่าทอฝ่ายตรงข้ามเนาะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ การใช้ชีวิตการใช้ชีวิตประชาธิปไตยนะคะต้องเริ่มต้นที่ใดเป็นแห่งแรกนะคะ กอไก่ครอบครัว ขอไข่โรงเรียนคอควายไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งงองูการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ เขาถามประชาธิปไตยต้องเริ่มจากที่ใดเป็นแห่งแรกนะคะ ข้อนี้ตอบครอบครอบครัวนะคะอย่างตัวครูเองเนาะครูก็อย่างตอนเด็กๆเนาะครูก็จะ มีพี่ชายเหมือนกันเราก็จะเริ่มแบ่งหน้าที่กันละแบ่งหน้าที่กันว่าพี่ชายอาจจะมีหน้าที่ในการซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ครูก็จะเป็นคนที่กรอกน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คือหลักประชาธิปไตยหรือว่าความเสมอภาคที่เราเป็นกฎเกณฑ์ที่เรานำมาใช้ ในครอบครัวนะคะหลักของประชาธิปไตยจึงเริ่มต้นที่แรกคือครอบครัวนะคะ ต่อไปข้อสิบสองนะคะ หลักสำคัญในการประชุมร่วมกันคืออะไรนะคะ กอไก่รักษาระเบียบขอไข่มีส่วนร่วมในการประชุมนะคะคอควายยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นงองูเคารพกติกานะคะ ข้อนี้เขาถามว่าหลักสำคัญนะคะหลักสำคัญในการประชุมก็คือ การประชุมแต่ละครั้งที่จะทำให้การประชุมราบรื่น จนจบการประชุมนะคะก็คือควรจะต้องมีการเคารพควรเคารพกฎกติกาหรือว่ามีกฎเกณฑ์นะคะในการที่จะร่วมประชุมในแต่ละครั้งนะคะข้อนี้จึงตอบข้ององูค่ะ ต่อไปข้อสิบสามนะคะ ข้อใดต่อไปนี้หมายถึงหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะคะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยกอไก่ชาวชาวไทยมีหน้าที่เกณฑ์ทหารเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ขอไข่ หน้าที่เลือกตั้งผู้แทนราษฎร คอควาย หน้าที่ทำนุบำรุงศาสนา งองู หน้าที่รักษาสถาบันทุกสถาบันนะคะ อ่า หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะคะ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ มีหน้าที่รักษาสถาบันทุกสถาบันนะคะ ข้อสิบสี่นะคะ อาชีพลูกจ้างอยู่ในความคุ้มครองของกฎหมายใด กอไก่กฎหมายแพ่ง ขอไข่กฎหมายอาญา คอควายกฎหมายครอบครัว และงองูกฎหมายประกันสังคมนะคะ กฎหมายแพ่งอย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะคะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคคลทรัพย์สินหรือว่านิติธรรมเอ่อนิติกรรมสัญญาต่างๆ การล่วงละเมิด นะคะ ซึ่งกฎหมายแพ่งเนี่ยจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ตั้งแต่เกิดนะคะ จนถึงตายเลยนะคะ แล้วก็ส่วนกฎหมายอาญานี้จะเป็นเกี่ยวกับ การกระทำผิดการลงโทษนะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบงองูนะคะ กฎหมายประกันสังคมนะคะ อ่าแล้วก็มาดูกันนะคะ กฎหมายประกันสังคมนะคะ เป็นกฎหมายที่กำหนด กฎหมายที่กำหนดการให้หลักประกันแก่ บุคคลในสังคมนะคะ ที่มีปัญหาหรือความเดือดร้อนด้านการเงินนะคะ เนื่องจาก การประสบเคราะห์ร้ายเคราะห์ภัยหรือมีเหตุการณ์อันทำให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งต้องการได้รับความช่วยเหลือในลักษณะค่าการเฉลี่ยความเสี่ยง เฉลี่ยความทุกข์สุขร่วมกันระหว่าง ระหว่างประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นกฎหมาย ประกันสังคมนะคะ ข้อนี้เนาะลูกจ้างประกันสังคมจึงตอบข้ององูนะคะ ต่อไปข้อสิบห้านะคะ ข้อใดคือเสรีภาพของประชาชนชาวไทยตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ กอไก่การเสียภาษี ขอไข่การนับถือศาสนา คอควายการได้รับสวัสดิการของรัฐ งองูการเรียกร้องสิทธิค่าแรงงานเพิ่มนะคะ สิทธิเสรีภาพนะคะ ข้อนี้เหมือนกับข้อก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไปนะคะ ก็คือ เอ่อ ตอบการนับถือศาสนานะคะ การเสียภาษีไม่ใช่เป็นสิทธิเสรีภาพนะคะ เป็นสิทธิเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปเสียภาษีเนาะ ส่วนการได้รับบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิที่เราอาจจะได้ก็ต้องได้รับเหมือนกันนะคะ แล้วก็การเรียกร้องสิทธิเสรีสิทธิค่าแรงงานนะคะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งเป็นสิทธิที่เราจะต้องได้รับเหมือนกันนะคะ ข้อสิบหกนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของสังคมประชาธิปไตย กอไก่นะคะ เป็นสังคมที่รับฟังและยอมรับเสียงข้างมาก ขอไข่เป็นสังคมที่ยึดหลักประนีประนอมนะคะ คอควายเป็นสังคมที่ยึดหลักความเสมอภาค งองูเป็นสังคมเผด็จการนะคะ ข้อใดไม่ใช่นะคะ วันนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของประชาธิปไตยเนาะ การรับฟังและยอมรับเสียงข้างมากถือว่าเป็นลักษณะที่ลักษณะของสังคมประชาธิปไตยนะคะ การประนีประนอมอันนี้ก็ถือว่าใช่นะคะ เป็นลักษณะที่ลักษณะของประชาธิปไตยเนาะ การยึดหลักความเสมอภาคอันนี้ก็ใช่นะคะ สิ่งที่ไม่ใช่ก็คือการเป็นสังคมเผด็จการนะคะ ต่อไปข้อสิบเจ็ดนะคะ สถานที่ใด สามารถจดทะเบียนการซื้อขายหรือจำนองที่ดินได้นะคะ กอไก่ที่ว่าการอำเภอไม่มีจุนนะคะ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ขอไข่ ธนาคารในพื้นที่นะคะ คอควายที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน งองูสำนักงานที่ดินจังหวัดนะ อันนี้นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ถ้าเป็นธนาคารเนาะ อันนี้ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการธนาคารนะคะ ส่วนที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ไม่ใช่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าราษฎรนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาความสงบของหมู่บ้านนะคะ ให้ความปลอดภัยให้กับ ประชาชนเนาะ อันนี้ไม่ใช่ ข้อที่ถูกต้องคือสำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะ ข้อสิบแปดนะคะ ถ้านักศึกษาถูกเอาเปรียบจากการซื้อสินค้า สามารถร้องเรียนได้ที่หน่วยงานใดนะคะ กอไก่สื่อมวลชน ขอไข่สถานีตำรวจ คอควายสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค งองูสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ มาดูที่กอไก่นะคะ สื่อมวลชนนะคะ ข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ขอไข่สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจก็เป็นสถานีที่ เป็นที่ร้องทุกข์นะคะ หรือว่าให้ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเนาะ ข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่นะคะ คอควายสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ข้อนี้ตอบถูกต้องนะคะ ก็จะให้ ให้ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ส่วนงองูนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนาะ อันนี้จะเกี่ยวกับข้องกับการ ละเมิดนะคะละเมิดสิทธิของประชาชนต่างๆ หรือว่าการเยียวยารักษาผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการละเมิดนะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะคะ คณะกรรมกคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ต่อไปข้อ สิบเก้า นะคะ ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษานะคะ ต้องระวังโทษตามข้อใดเนาะกอไก่ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขอไข่ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท คอควายปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ งองูปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ข้อนี้นะคะจะอยู่ในกฎหมาย ในกฎหมายพรบ พรบ พรบการศึกษาภาคบังคับนะคะ ในมาตราที่ สิบสาม นะคะ เขาบอกว่าผู้ปกครองนะคะ ถ้าไม่ส่งเด็กเข้าเรียน ในสถานศึกษานะคะ ต้องได้รับการต้องได้รับโทษปรับนะคะ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า หนึ่งพัน บาทอย่างเดียวนะคะ ไม่มีทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเนาะ อ่า ต่อไปข้อ ยี่สิบ นะคะ ข้อสุดท้าย ผู้ขับขี่รถยนต์ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรเป็นสีเหลือง เออ กอไก่หยุดรถทันทีนะคะ ขอไข่เหยียบคันเร่งเต็มที่นะคะ บางทีครูก็ทำแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ อันนี้คือในทางปฏิบัติเราอาจจะทำแบบนี้ แต่ทางกฎหมายถือว่าไม่ใช่นะคะ คอควายชะลอรถเตรียมหยุดนะคะ งองูขับไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องสนใจ อ่า ข้อแรกหยุดรถทันทีไหม ถ้าหยุดรถทันทีก็คนรถคนข้างข้างข้างหลังก็จะแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะ ข้อกอไก่ยังไม่ใช่เนาะ ขอไข่เหยียบคันเร่งทันที อันนี้ใครเป็นบ้างคะ เหยียบคันเร่งทันทีเมื่อเจอไฟเหลือง เออ อันนี้ตามหลักแล้วจริงๆยังไม่ใช่ มันต้องอ่าค่อยๆชะลอรถแล้วก็เตรียมหยุดนะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะคะ อ่า ก็วิชาข้อสอบนะคะติวเข้มวิชาศาสนาหน้าที่พลเมืองดีนะคะก็จบลงแล้วนะคะมีทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ ก็ฝาก นักศึกษากศนนะคะถ้า มีปัญหาหรือว่าติดขัดในเรื่องใดนะคะ สอบถามกับ ครูกศนตำบลได้ทุกตำบลเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ครูแต้วขอจบการ ติวเข้มไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ